ตลาดหุ้นผันผวนสุดขีด เมื่อความกังวลเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนกลับมาหลอกหลอนนักลงทุนอีกครั้งแต่แล้ว ก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันครับ เมื่อวานนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากที่ร่วงลงอย่างหนัก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ Dow Jones Industrial Average DJIA ปิดที่ สี่หมื่นหกพันหกสิบเจ็ดจุดห้าแปด จุด เพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าแปด จุด หรือคิดเป็นบวก หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ Nasdaq ก็ปรับตัวขึ้นเช่นกัน โดยปิดที่ หกพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดสอง จุด บวก หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง จุด บวก สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่ทำไมตลาดถึงกลับมาสดใสได้ขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์แห่งสหรัฐแสดงท่าทีที่ผ่อนคลายลงต่อจีน ซึ่งช่วยลดความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสองประเทศมหาอำนาจลงได้มาก ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ตลาดหุ้นทั่วโลกต่างตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกเมื่อทรัมป์ขู่ว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ ข่าวนี้ส่งผลให้มูลค่าหุ้นทั่วโลกลดลงไปมหาศาลถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แล้วอะไรทำให้ทรัมป์เปลี่ยนใจ ในโพสต์บน Truth Social เมื่อวันอาทิตย์ทรัมป์กล่าวว่า อย่ากังวลเรื่องจีนเลยทุกอย่างจะเรียบร้อยสหรัฐอเมริกาต้องการช่วยเหลือจีนไม่ใช่ทำร้าย ถ้อยคำเหล่านี้ช่วยคลายความกังวลของนักลงทุนได้อย่างมาก นอกจากนี้รองประธานาธิบดีเจดีแวนก็ออกมาให้ความเห็นในทิศทางเดียวกันโดยกล่าวว่าสหรัฐพร้อมที่จะเจรจากับจีนหากจีนเต็มใจที่จะมีเหตุผล แต่ก็เสริมว่า หากไม่เป็นเช่นนั้นสหรัฐก็ยังมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์ให้สัมภาษณ์ว่า ทรัมป์ยังคงมีกำหนดการที่จะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำจีนนอกรอบการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เอเปก ที่เกาหลีใต้ในช่วงปลายเดือนนี้ข่าวนี้ยิ่งช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความคึกคักของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้นี้ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีพุ่งขึ้นอย่างโดดเด่น โดยหุ้น Broadcom พุ่งขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากประกาศความร่วมมือกับ OpenAI อย่างเป็นทางการหุ้น Oracle พุ่งขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ และหุ้น Nvidia พุ่งขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี Philadelphia Semiconductor Index ซึ่งเป็นดัชนีที่ติดตามหุ้นกลุ่มชิปก็พุ่งขึ้นถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูที่หุ้นรายตัวกันบ้าง หุ้น Warner Brothers Discovery ไอ เอ็น ซี พุ่งขึ้น สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีข่าวลือว่าบริษัทได้ปฏิเสธข้อเสนอซื้อหุ้นของ Paramount Skydance ในราคาประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าตลาดจะฟื้นตัวแต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด นั่นคือการปิดทำการของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ ที่ยังคงยืดเยื้อและกำหนดเส้นตายการจ้างงานครั้งใหญ่ที่ใกล้เข้ามาในวันที่ สิบห้า ตุลาคม และสัปดาห์นี้ฤดูกาลประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน จะเริ่มต้นขึ้น โดยกลุ่มธนาคารจะเป็นกลุ่มแรกๆที่รายงานผลประกอบการ ซึ่งนักลงทุนจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความเห็นของผู้บริหารธนาคารเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในภาพรวม หุ้น เจ พี Morgan Chase ซึ่งจะเปิดเผยผลประกอบการในวันพรุ่งนี้ปิดตลาดเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ธนาคารประกาศแผนการลงทุน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ในอุตสาหกรรมที่สำคัญต่อความมั่นคงของชาติ หุ้น ยู เอส เอ Rare Earth และ เอ็ม พี Materials ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่จีนประกาศว่าจะเข้มงวดการส่งออกแร่ธาตุหายาก ในส่วนของตลาดอื่นๆ ตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อย โดยดัชนี Stoxx หกร้อย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ และเบรนท์ก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน แต่ที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นฝรั่งเศส ขยับขึ้นหลังจากที่เซบาสเตียนเลอร์กอนูได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเพียง สี่ วันหลังจากที่เขาลาออก นี่เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน และต้องติดตามกันต่อไปว่างบประมาณใหม่ของรัฐบาลจะผ่านสภาไปได้หรือไม่ สุดท้ายนี้การที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์พุ่งขึ้นอย่างแรงเป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การตอบสนองระยะสั้นต่อข่าวดีที่เกิดขึ้น และท่าทีของทรัมป์ต่อจีนจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด คุณคิดว่าอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ